ขอต้อนรับคุณผู้ชมในเช้าวันหยุดพักผ่อนวันสบายๆแบบนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศสวยๆ ร่มรื่น และได้มากราบขอพรหลวงปู่โต หลวงพ่อเงิน หลวงปู่ทวด และสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดตาลเจ็ดยอด อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ คุณผู้ชมคะ ในวันนี้ทางวัดตาลเจ็ดยอดได้มีข่าวงานบุญทอดกฐิน มาประชาสัมพันธ์เชิญชวนคุณผู้ชม ซึ่งประเพณีทอดกฐินเป็นประเพณีทำบุญอย่างหนึ่งของชาวไทย ที่ทำในระยะเวลาที่กำหนดในปีหนึ่งหนึ่งเรียกว่ากฐินกาลค่ะ จัดขึ้นระหว่างวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง จะทำก่อนหรือหลังนี้ไม่ได้ค่ะ และในปีนี้ทางวัดตาลเจ็ดยอด อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้กำหนดการทอดกฐินสามัคคี ในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา ทางวัดตาลเจ็ดยอด ขอเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้าน ได้มาร่วมประเพณีทอดกฐินสามัคคี กันที่วัดตาลเจ็ดยอด อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสผ่านมาอำเภอสามร้อยยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ขอเชิญมาไหว้ขอพรหลวงปู่โต หลวงพ่อเงิน หลวงปู่ทวด และสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันที่วัดตาลเจ็ดยอดนะคะ ซึ่งในขณะนี้ทางวัดก็ได้มีมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับทุกๆท่านที่ได้มาร่วมทำบุญกันอีกด้วยค่ะ